พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ท่านทั้งหลายเอ๋ยอย่าเบื่อในการปฏิบัติ ถ้าเรียนมหนึ่งท่านก็ปวดหัวอยู่แล้ว ครูมาสอนก็ปวดหัว แต่ขอเจริญพรว่าท่านขึ้นมสองเมื่อไหร่มหนึ่งก็เรื่องเล็ก ไปปวดหัวที่มสอง ปวดหัว พอขึ้นมสามมัธยมสามมสองก็เรื่องเล็ก พอผ่านถึงมหกแล้วมห้าก็เรื่องเล็ก พอสอบมหกได้มัธยมปลายเสร็จแล้วไปเข้ามหาวิทยาลัย ชั้นมัธยมศึกษาก็เรื่องเล็ก เล็กไหม เรื่องเล็กไหม ไม่ได้ยิน
ได้ยินเจ้าค่ะแต่ว่ากำลังสงสัยว่าหลวงพ่อทราบได้ยังไง ว่าน้ำลายไหล
ไม่ได้ไหลหรอกมันหยดลงไป
เพราะว่ากำหนดแล้วเจ้าค่ะ กำหนดแล้วแต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นอะไร
มันไหลออกมา
ไม่ไม่
นี่อย่าเถียงไม่ได้นะเห็นนะ เห็นหนอ
แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ
มันเป็นสิมันเป็นแล้วนี่นะ
หลวงพ่อแอบไปดู
ไม่ต้องแอบหรอก ขี้เกียจขี้เกียจเห็น แล้วเนี่ยพวก
สนับสนุนโดยน้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง